สวัสดีเจ้า น้ำฝนเจ้า こんにちは、น้ำฝนです。
ภาษาญี่ปุ่นเรียกคนไม่น่ารักว่าอะไรบ้าง โซโนนิตอนที่สอง 今日の順番ตารางวันนี้ค่ะ いちばんไม่น่ารักという意味の日本語のよっつの例と使い方คำภาษาญี่ปุ่นสี่อย่างที่มีความหมายว่าไม่น่ารักและตัวอย่างการใช้คำเหล่านี้ にばん今日使った言葉の説明อธิบายคำศัพท์ที่วันนี้ใช้ค่ะいつも機嫌が悪そうな人やむすっとした顔の人をタイ人はよくไม่น่ารักと言いますね。คนไทยเรียกคนที่ทำหน้าบึ้งหรือคนที่ดูเหมือนว่าเขาอารมณ์เสียตลอดว่าไม่น่ารักこのような人を日本語では何と呼ぶのかいくつか例を見ていきましょう。ภาษาญี่ปุ่นเรียกคนแบบนี้ว่าอย่างไรบ้าง จะลองไปดูตัวอย่างกันนะคะ例いちตัวอย่างที่หนึ่ง不愛想ความหมายว่าไม่มีหางเสียงอัธยาศัยไม่ดี คำนี้มีสองแบบค่ะ คือคำคุณศัพท์นะกับคำนามค่ะ ตัวอย่างคำคุณศัพท์นะค่ะ不愛想な店員店員คือพนักงานร้านค่ะ พนักงานร้านที่ไม่มีหางเสียงหรืออัธยาศัยไม่ดี แล้วตัวอย่างของคำนามค่ะあの店員は不愛想だพนักงานร้านคนนั้นไม่มีหางเสียงอัธยาศัยไม่ดี例にตัวอย่างที่สอง愛想が悪いคำนี้ก็ความหมายเหมือนกันค่ะไม่มีหางเสียงอัธยาศัยไม่ดีคำนี้เป็นคำคุณศัพท์อีนะคะ ตัวอย่างเช่น花屋の店員は愛想が悪いพนักงานของร้านขายดอกไม้ไม่มีหางเสียงหรืออัธยาศัยไม่ดี 例สามตัวอย่างที่สาม愛想がない愛想のないคำนี้ก็มีความหมายเหมือนกันค่ะไม่มีหางเสียงอัธยาศัยไม่ดี เป็นคำคุณศัพท์อีค่ะ ตัวอย่างเช่น肉屋の店員は愛想がないความหมายว่าพนักงานของร้านขายเนื้อสัตว์ไม่มีหางเสียงหรืออัธยาศัยไม่ดี ตัวอย่างที่สอง愛想のない返事คำตอบที่ตอบห้วงห้วงค่ะ 例よんตัวอย่างที่สี่ค่ะかわいげがないหรือかわいげのないความหมายก็เหมือนกันค่ะไม่มีหางเสียงอัธยาศัยไม่ดี เป็นคำคุณศัพท์อีค่ะคาวาอิเกะคือความน่ารักในนิสัยหรือจิตใจค่ะ ตัวอย่างเช่นこの店の店員は可愛げがないความหมายว่าพนักงานของร้านนี้ไม่น่ารักอัธยาศัยไม่ดี可愛げのない返事ความหมายว่าคำตอบที่ตอบห้วงห้วงที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกไม่น่ารักค่ะสรุปวันนี้今日のまとめเราจะอธิบายคำศัพท์ใช้วันนี้ให้นะคะ機嫌が悪そうなความหมายว่าดูเหมือนว่าเขาเสียอารมณ์คำนี้ประกอบด้วย機嫌が悪いความหมายว่าอารมณ์เสีย เป็นคำคุณศัพท์อีค่ะ บวกอะไรอะไรโซนะความหมายว่าดูเหมือนว่าหรือหน้าอะไรอะไรค่ะ むすっとした顔ความหมายว่าหน้าบึ้งค่ะ むすっとしたคำนี้ใช้ได้เฉพาะกับหน้าค่ะ มันไม่ว่าการที่เขาทำหน้าแบบนี้ มาจากนิสัย หรือเขาอารมณ์เสียค่ะ
今日はここまでです。
วันนี้แค่นี้นะคะ 質問やリクエストがあったらコメントしてくださいね。หากมีคำถามหรือมี request อะไร คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
じゃあまたね。จะเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย。